สวัสดีครับบอนสีพระทำ EP นี้จะพาทุกท่านมา เปิดกรุเกี่ยวกับบอนสีด่างที่มาแรงบอนสีแรไอเทมนะครับให้ทุกท่านได้รับชมที่ทุกท่านเห็นอยู่ด้านขวามือคือต้นนี้นะครับนี่คือบอนสีที่มีชื่อว่า รักเอยนะครับตัวนี้จะเป็นตัวหน่อนะครับเป็นไม้แยกหน่อนะครับรักเอย นะครับตอนนี้ก็คือได้ตั้งแม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบอนสีรักเอยเนี่ยก็หน้าสวยเนี่ยครับอันนี้เป็นหน้าเลมอนเลยนะครับเลมอนลามเลยนะครับผมเป็นหน้ามิ้นเขียวอ่อนแล้วก็เหลืองนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นด่างขาวนะครับในหนึ่งต้นเนี่ยเขาจะมีความด่างที่สวยงามมากนะครับ สำหรับบอนสีรักเอยต้นนี้นะครับเป็นไม้แยกหน่อออกมาแล้วตัวแม่ของเขาเองก็คือผ่ามาเป็นน้องๆเนี่ยครับ สวยทะลุกล่องมาเลยนะครับสวยทะลุกล่องมาเลยวันนี้จะพามาอัปเดตให้ได้รับชมกันตัวนี้เป็นกล่องแรกที่ผ่าไปตัวนี้เป็นกล่องที่2ที่ผ่าตามมาแต่การงอกนี่คือแบบไม่มีใครน้อยหน้าใครเลยนะครับไม่มีใครยอมใครจริงๆในเรื่องของการ เปิดหน้าด่างนะครับ เรียกว่าบอนสีชุดนี้ส่งลูกดีมากๆนะครับส่งลูกดีมากๆจะว่าวันนี้นะครับก็จะพาไปอัปเดตดูว่าชิ้นผ่าแต่ละชิ้นเป็นยังไงกันบ้าง นะครับ นี่อันนี้ให้ดูรุ่นพี่เขานะครับเป็นตัวแยกหน่อเป็นพี่เขาส่วนตัวนี้เป็นน้องเขานะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงส่วน ต้นด้านหลัง3กระถางที่ทุกท่านเห็นตัวนั้นจะเป็น บอนสีกัลปวสารตัวแรไอเทมต้นแรกของสวนบอนสีพระทำตัวนี้อยู่ในกระถาง6นิ้วนะครับอยู่ในกระถาง6นิ้วไซส์ตั้งแม่ ใครอยากได้ไปทำจำนวนไปขยายจำนวนนะครับต่อยอดได้เลยนะครับสำหรับบอนสีกัลปวสารกระถาง6นิ้วไซส์ตั้งแม่ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับอันนี้ก็2เดือนได้ 2-3 เดือนได้แล้วนะครับเลี้ยงอีกไปอีกหน่อยก็สามารถขยายจำนวนแล้วก็ ทำจำนวนต่อยอดได้เลยนะครับบอนใหม่ไม้ใหม่ปีนี้เลยนะครับก็จะเป็นแรไอเทมของ6667นะครับสำหรับบอนสีกัลปวสารเป็นบอนกาบมีแข้งนะครับ เป็นบอนกาบมีแข้งนะครับเป็น ไม้ของสวนบอนสีพระทำเองนะครับจดสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบอนสีกัลปวสารตอนนี้กระจายไป อยู่3จังหวัดแล้วนะครับกระจายไป3จังหวัด3เจ้าที่รับไปแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตามเบอร์โทรเบอร์ไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้นะครับ 0808088684 แล้วก็ Facebook นะครับบอนสีพระทำสามารถ กดเข้าไปติดตามเพิ่มเพื่อนได้นะครับทางช่อง Facebook แล้วก็ ทางเบอร์โทรเบอร์ไลน์ก็ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะครับ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปเปิดกรุบอนสีกันใน EP นี้ เน้นๆก็คือรักเอยนั่นเองนะครับบอนสีรักเอย เป็นไม้ที่ส่งลูกดีมากแล้วก็ใบแรกเปิดมาคือด่างสวยมากเป็นบอนที่น่าสะสมอีก1ตัวนะครับมาดูต้นนี้ครับมาดูกล่องนี้นะครับกล่องแรกอันนี้น่าจะเป็นชุดที่2นะครับรอบที่2ที่เปิดออกมาแล้วเนี่ยครับตัวนี้ <laughs> ใหญ่แล้วต้นนี้ใหญ่แล้วนะครับเดี๋ยวรอเขากางใบนิดนึงด่างนะครับด่างสวยเลย นะครับแต่ใบห่ออันนี้ออกใบห่อๆนะครับเดี๋ยวเลี้ยงดูนะครับ ตัวนี้มีด่างขอบๆนะครับ ส่วนตัวนี้ ด่างเนี่ยครับด่างแบบนี้สวยมากนะครับจะเหมือนกับใบนี้นี่จะเหมือนกับใบนี้นะครับการด่างจะเหมือนกับใบนี้ต้นพี่เขาเนี่ยด่างเลมอนลามนะครับด่างเลมอนลามนี่ก็น่าสะสมมากสวยมากนะครับเดี๋ยวทางสวนจะต้องแยก เก็บไว้ตั้งแม่ส่วนหนึ่งสำหรับใครที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับในด่างเลมอนลามสวยมากและยังมีต้นอื่นๆที่กำลังงอกออกมาอีก นะครับแต่บอกเลยว่ารักเอยเนี่ย เขามีเสน่ห์นะครับเขามีเสน่ห์อย่าลืมว่าในช่วงที่เขาเปิดตัวใหม่ๆรักเอยนี่ราคาโอ้โห ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดา หลักหมื่นอัพ บางต้นถ้าต้นแม่นี่เฉียดแสนเลย มาดูกล่องนี้กัน นะครับมาดูกล่องนี้ที่โอ้สวยทะลุกล่องเลยนะครับสวยทะลุกล่องออกมาเลย นะครับมาเปิดดูได้หลายท่านอาจจะได้เห็นมันผ่านทาง Facebook บ้างแล้วนะครับนี่ครับผม นี่ สวยงามมากนะครับนี่ครับบอนสีรักเอยนะครับนี่ครับนี่ สวยงามมากนะครับ อยู่ในนี้ก็น่าจะได้อยู่ประมาณเดี๋ยวนับดูก่อนนะ1 2 3 4 5ด้านล่าง6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17ประมาณ17ต้น ใน17ชิ้นนี้นะครับ17ต้นนี้ มีคนจองไว้แล้วนะครับประมาณ8ต้น นะครับเนี่ยอันนี้มีคนจองแล้วนะครับ นี่ต้นนี้มีคนจองแล้วแล้วก็ต้นนี้มีแล้วนะครับนี่ก็มีแล้ว ก็จะเหลือนี่ครับหน้าสวยมากนะครับคือบอนสีนะถ้าหน้าเขาสวยนะครับถ้าเขาเปิดหน้ามาสวยต่อให้เขาจะเป็นต้นเล็กหรือต้นใหญ่นะครับ ก็เป็นที่ถูกตาต้องใจเป็นที่หมายตาของผู้ที่รัก และชื่นชอบในการเลี้ยงบอนสีปลูกบอนสีอย่างแน่นอนนะครับคิดดูว่าแค่ลงภาพให้ชมใน Facebook นะครับ ก็มีคนติดต่อเข้ามาบอก โอ้โหมันคือหน้าเขาสวยมากนะครับจนอดใจไม่ไหวจะต้องมีปลูกไว้สักต้นนะครับหลายๆท่านบอกว่าเห็นแล้วอยากจะมีปลูกไว้สักต้นหนึ่งนะครับเอาไว้ตั้งแม่ทำจำนวนต่อไปได้เป็นบอนสีที่เลี้ยงง่ายนะครับเลี้ยงแต่ว่าจะเน้นเลี้ยงในตู้นะครับเลี้ยงในตู้ก่อน สำหรับใครที่ไม่มีตู้อบนะครับก็แนะนำให้เป็น ตะกร้าก็ได้นะครับตะกร้า1ใบนะครับเราก็นำไป แยกฝาเรียกว่าขังเดี่ยวนะครับขังเดี่ยวเลี้ยงต่างหากเลยขังเดี่ยวเลี้ยงต่างหากนะครับแล้วก็นำถุงใสครอบตะกร้าอีกทีหนึ่งแต่อย่าลืมถาดรองกระถางด้วยนะครับเติมน้ำด้วยเพราะว่าเขาชอบอากาศร้อนชื้นเพราะฉะนั้นบอนสีเมื่อนำลงกระถางแล้วถ้าจะแยกขังเดี่ยวอย่าลืมถาดรองกระถางแล้วก็เติมน้ำที่ถาดรองนะครับเพราะว่ารากเขาก็จะได้ เลื้อยลงไปหาความชื้นนะครับเพื่อที่จะปรับสภาพนะครับแล้วก็หาอาหารนั่นเองนะครับตัวรากนี้ก็สำคัญนะถ้ารากเดินดีแล้วนะครับบอนสีเจริญเติบโตสวยงามอย่างแน่นอนรากเดินดีก็จะทำให้หาอาหารเก่งเมื่อหาอาหารเก่งนะครับ เขาก็จะนำสารอาหารมาสะสมไว้ที่หัวของเขาหัวบอนสีก็จะเจริญเติบโตก็จะสร้างเขี้ยวนะครับสร้างรากที่แข็งแรงสร้างเขี้ยวที่เยอะมากขึ้นแล้วก็จะให้ลูก ที่ดกให้หน่อที่สวยงามนะครับอันนี้คือ การเลี้ยงบอนสีแบบง่ายๆเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงแต่ไม่มีตู้ก็เนี่ยครับตามที่บอกไปเลยก็คือตะกร้า1ใบถุงใส1ใบนะครับเสร็จแล้วนำถาดรองวางที่ตะกร้าเติมน้ำแล้ววาง กระถางบอนสีลงไปเสร็จแล้วก็ครอบด้วยถุงใส อบไว้นะครับ แต่อย่าเปิดบ่อยนะครับแนะนำถ้าจะดูให้ดูผ่านถุงเอานะครับผม <laughs> ถ้าเปิดบ่อยบางทีเขาปรับสภาพไม่ทันมันก็ทำให้บอนชะงักได้ถ้าจะอบไปเลยสัก2อาทิตย์ค่อยดูหรือว่า1เดือนค่อยดูไปเลยให้มันโตไปทีเดียวเลยนะครับปล่อยแบบเลี้ยงแบบลืมๆไปนะครับผมมาดูอีกทีนึงจะได้ว้าวนะครับอย่างตัวนี้ผ่าไปบางทีก็ไม่ได้คิดว่าจะมาขนาดนี้นะครับเพราะว่า คือเราก็ปล่อยไว้แล้วก็ไปทำงานนะครับไปทำงานวัดบ้างไปปฏิบัติศาสนกิจเดินทางไปต่างจังหวัดบ้างกลับมาอีกทีนึง เอ๊ะอะไรทำไมมันดูสว่างสว่างทะลุกล่องออกมาเนี่ยครับอย่างที่ทุกท่านเห็นอย่างเงี้ยก็คือแบบ สีสวยมากใช่ไหมครับนี่สีสวยมากอันนี้แทบจะนะครับแทบจะเลยนะครับใบแรกที่ออกมา แต่ละชิ้นเนี่ยแทบจะเป็นเลมอนลามเลยนะครับก็คือเป็นสีออกเขียวอ่อนๆมิ้นท์สว่างสว่างนะครับชอบมากสีนี้สวยมากนะครับ ใน ตัวของรักเอยเนี่ยเขาจะด่าง ขาวด่างเหลือง แล้วก็มาเห็นตัวนี้ครับเป็นเลมอนไลม์นะครับด่างแบบเลมอนไลม์เป็นสีออก มิ้นท์เขียวอ่อนๆนะครับน่าสะสมแล้วก็สวยงามมากๆนะครับ ก็นับดูเมื่อสักครู่นี้10กว่าต้นเนาะแต่ว่ามีคนจองไปก็8ท่าน แล้วยังมีทักเข้ามาอีกนะครับ9ท่าน10ท่านนะครับที่ขอจองคือ ในกล่องเนี้ย นะครับก็คือ จองแล้วก็ฝากเลี้ยงได้นะครับสำหรับใครที่สนใจ รับชม EP นี้แล้วทักเข้ามาเลยครับผมเพราะว่าตอนนี้คนสอบถามเข้ามาเรื่อยๆหลังจากที่เห็นลงใน Facebook นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับ ตัวรักเอยนะครับที่ น่าสวยมากแล้วก็ เป็นตัว rare item ที่น่าเก็บสะสมอีกหนึ่งตัวนะครับถึงแม้ว่าเขาจะเป็นตัว rare ปีที่แล้วหรือปีก่อนก็ตามแต่ความสวยงามของเขาก็ยังคงเป็นอมตะตลอดกาลนะครับ EP นี้มาอัปเดตให้ได้รับชมแบบ เนี่ยครับให้ดูหน้าของเขาแบบชัดๆเลยบอนสีรักเอยบอนสีแรร์ไอเทมมาแรงกระแสดีอีกหนึ่งต้นที่น่าเก็บสะสมและ เป็นบอนสีที่ทุกบ้านควรมีปลูกไว้สำหรับบอนสีรักเอยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องบอนสีพระทำคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องบอนสีพระทำด้วยนะครับจะได้มาอัปเดตบอนสีให้ทุกท่านได้รับชมต่อไปในคลิปหน้านะครับจะพาไป ดูหรือแยกหน่อบอนสีชนิดไหนก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับผมขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีสุขจากธรรมชาติขอเจริญพร